สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับสวนผักหน้าบ้านนะครับของครูดนตรีคนหนึ่งนะครับที่ชื่นชอบในงานเกษตรนะครับใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนนะครับปลูกผักหน้าบ้านดีกว่าจะปล่อยเป็นที่รกร้างนะครับแล้วก็ทำเป็นเกษตรเอาไว้โชว์ด้วยประดับหน้าบ้านด้วยแล้วก็สามารถกินได้ด้วยเดี๋ยววันนี้ไปพบกับครูตั๋วกันครับสวัสดีครับครูตั๋วครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โหเจอตัวจริงพี่น้องป้องไปบ่าวท๊อปครับวันนี้
อ่า ครับผมวันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชม
ครับผม
ผักหน่อยครับครูตั๋ว
มาครับมา
อันนี้มีผักอะไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นแปลงผสมผสานนะครับพี่น้อง
ผสมผสาน
ผสมผสานเป็นผักสวนครัวส่วนมากผมจะปลูกเป็นผักสวนครัวนะครับ แล้วก็ใช้เวลาว่างนะครับ ในการปลูกผักหลังวันเสาร์อาทิตย์เด้อหลังเลิกงานนะครับอ่ะที่ท่านเห็นเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นคะน้าพี่น้อง
อืม ครับ คะน้า
ผักคะน้าครับ
เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นคะน้าใช่ไหมครับ
คะน้ากินกินใบก็ได้กินอันนี้ก็ได้นะ
อ๋อก็คือพวกนี้พวกนี้เป็นอินทรีย์หมดใช่ไหมครับ
อันนี้ อินทรีย์ครับไม่ได้ใส่สารอะไรเลยนะครับ
อืม
ก็คือมีแต่ไอ้ขี้วัวนี่
ขี้วัว
ขี้วัวแห้งนะครับ
นี่ดูแปลงผักบุ้งครับนี่กว้างก็น่าจะประมาณสองเมตรเนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้ปลูกได้ประมาณสักไออาทิตย์หนึ่งนะครับ อันนี้มันก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ถ้าเป็นผักบุ้งเขานี่เขาปลูกอาทิตย์หนึ่งยาวประมาณนี้นะถ้าใส่ปุ๋ยเคมี
อืม อ๋อ
แต่ว่าเรานี่ไม่ได้ใส่เคมีครับนี่
ครับ
นะครับเป็น
อันนี้ก็คือปลูกไว้กิน
ใช่ปลูกไว้กินใส่หมูกระทะ
เนาะ เพื่อนๆอย่าบางคนสงสัยเนาะว่าทำไมปลูกแต่ผักอะไรประมาณนี้นะฮะกูตัวบอกว่าคือแกก็จะเลือกปลูกผักที่แกชอบกินใช่ไหมครับ
ก็ธรรมดาครับเป็น
ครับก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้ปลูกไว้ขายเนาะไม่ได้ปลูกตามตามเอ่อ
ปลูก
ท้องตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ปลูกแจกเพื่อนๆครับนี่สามสี่หลังนี่ก็
ครับ
บางทีก็ไปแจกครูในโรงเรียนนะครับ ถ้ามันเยอะนะครับ
นี่ดู
ตอนนี้ก็หลายอย่างครับ มันก็ผสมผสมปนเปกันไปหมดนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เห็นก็คือจะเป็นคะน้าคะน้าอันนี้
คะน้า
อันนี้ประมาณสี่สิบวัน
โอ
เริ่มเริ่มเก็บได้แล้ว
้
ถ้าไป
ปลูก
ถ้าเราไปซื้อผักนะครับ ผักคะน้าสังเกตง่ายถ้าเราไปซื้อผักคะน้าที่อันนี้อ่ะผมจะเอาให้ดู
ครับ
อ่าไหนเด็ดให้ดูเลยนะครับ กินได้สดๆกินได้
อ๋อ
กรอบผักเราจะกรอบนะครับ มันจะไม่เหมือนผักตลาดหรอกเนี่ยอ้าวดู
โอ้โห เสียงดังเป๊ะเลยนะฮะ
นะครับ เนี่ยครับ กำดูก็ได้นี่
แล้ว ยาอะไรพวกนี้ได้ฉีดไหมครับไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดเลยครับ อันนี้ฉีดเป็นน้ำหมัก
อ๋อ
เป็นน้ำหมักไอ
น้ำหมัก
ชีวภาพเรานะครับ ก็คือเอาเศษอาหาร
อ๋อ ครับ
ที่เรา ทานเหลือนะครับ แล้วก็ใส่ถังหมัก
ครับ
แล้วก็หมักไว้สักสามสี่ห้าหกเดือน แล้วแต่ถัง
อืม ครับผม
ถังหนึ่งก็เราก็เราก็แบ่งมาใส่ไอ ถ้ามันได้วันแล้ว เราก็แบ่งมาใส่ไอ ขวดเล็กๆนะครับก็เก็บไว้แล้วก็ใช้ได้นาน เวลาฉีดก็ถังยี่สิบลิตรถังส้ม
อืม ครับ
ถังส้มหลายๆที่เรามีกันอ่ะที่ฉีดพ่นนะครับ
ครับ
ก็ใส่ประมาณสักข้อมือหนึ่งนะครับ แล้วใส่น้ำเต็มถังก็ฉีดได้เลย
ครับ ประมาณเอาเนาะ
ครับผม
โอ้นี่ก็มีผักเยอะๆเยอะแยะเลยนะครับ
ก็สองสามวันฉีดที นะครับสองวันแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ฉีดเท่าไหร่พอดีมันงานเยอะนะครับ
อืม
ก็เนี่ยมันก็ได้วันแล้วล่ะนะครับ
ครับ ตัวนั้นเป็นอ่า ถั่วฝักยาวเนาะเก็บไปแล้วเนาะตัวนี้
ใช่ เก็บไปแล้วนะครับตัดใบเพราะอะไรมันมีเพี้ยอ่ะให้ดูก็ได้นะทำไมมันไม่มีอันนี้นะครับอันนี้เจอเพี้ยนะครับเจอเพี้ยอ่ะให้ดูเลยผักอินทรีย์นะครับตรงข้ามกันนะครับอันนี้ก็ไม่เจริญเติบโตได้มีเพี้ย
อ๋อ อ๋อ
เป็นไข่ไข่ของนอน
ก็คือตัวนี้เราก็
ใช่เดี๋ยวเราทำอะไร
คือไม่ อ่าเอาทิ้งเลยเนาะเพราะว่าเราเราจะไม่ได้ใช้พวก พวกยาเคมีเนาะ
ใช่ ไม่ฉีดครับไม่ฉีดเพราะว่าเรากินเองนะครับเพื่อนๆเราก็ได้ทานด้วย
ก็ ครับ แน่ครับวันนี้นะครับอาจจะไม่ใช่สวนใหญ่นะครับแต่ว่าบ่าวท๊อปอยากให้เพื่อนๆเห็นแนวคิดนะครับว่า การที่เรามีพื้นที่อยู่หน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านนะครับบางทีเราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับเราก็ อยากจะปลูกผักนะครับเอาไว้กินเนาะบางทีเรา
ใช่
อ่ะเวลาเราไปซื้อที่ตลาดเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีห้าบาทสิบบาทใช่ไหมครับ
เวลาว่าง ถูกต้อง ห้าบาทสิบบาทไม่ได้นะครับตัวนี้
ใช่ไหม
หลักยี่สิบหลักสามสิบหลักห้าสิบซื้อผักร้อยหนึ่งก็ยังไม่พอนะครับตัวเนี้ยอ่าผักร้อยหนึ่ง
อ่า ครับ อ่า
คะน้ากำหนึ่งก็ไม่ใช่สิบบาทแล้วสิบห้าบาทยี่สิบบาทแล้วครับ
ครับ ที่นี่อยู่ที่อ่าชลบุรีนะครับเพื่อนๆบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามัน เอาง่ายๆคือมันไม่เหมือนกับที่อยู่ภาคอีสานเราเนาะที่จะแบบว่าหาผักกินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่เหมือนเรา แถวบ้าน
อ่าข้างรั้วข้างริมรั้วมันก็มีแต่อยู่นี่คือจะกินอะไรนี่คือต้องซื้ออย่างเดียวตลาดอย่างเดียวอ่าแล้วเพื่อนๆดูครับเนี่ย
ไม่มี ใช่ ใช่ซื้ออย่างเดียว อะไรอย่างเดียว เลือกไม่ได้ด้วย
ใช่ครับเนี่ยแล้วก็ เมล็ดผักแพงไหมอาจารย์
ก็ทั่วไปครับสิบบาทสิบห้าบาท
สิบบาทสิบห้าบาทนะครับแล้วก็เอามาใส่ใจนะครับลดน้ำมันลงไปนะครับดูแลเป็นอ่า กิจกรรมหลังเลิกงานเนาะหลังเลิกเรียนนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับนี่ได้ทั้งกินแล้วก็ได้ทั้งแจก
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะโอ้คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ปลูกผักต่อ ไม่ถึงประมาณสิบคูณ สิบคูณหกเนี่ยมั้ง นะครับกว้างก็หกประมาณหกเมตรนะ
เอาประมาณเอาประมาณสิบคูณสิบ
เออสิบคูณสิบเออยี่สิบตารางเมตร
ตารางเมตรเนาะ เออแต่สามารถปลูกผักกินได้
ทั้งปีครับทั้งปีตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูฟักทองตรงนั้นนะครับมันไม่รู้ลูกใหญ่มากนะครับ
ทั้งปี ครับ โอ้
อันนี้ก็คือเราเราไม่ใช้สารพิษใดๆทั้งทั้งสิ้นก็คือเราจะปลูกอันนี้มันปลูกมาแล้วประมาณสักสักปีกว่าๆนะครับที่ที่ลงมือปลูกนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะเอาอ่าขี้ไก่แกบพวก ปุ๋ยมูลสัตว์มูลอะไรนะครับแล้วก็ใบไม้ในโรงเรียนนี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็มาทับถมกันไปแล้วก็คลุกเคล้ากันไปนะครับ
อ๋อ ครับ
สาเหตุที่มันงามได้เพราะว่ามันไม่ได้มีเฉพาะปุ๋ยอย่างเดียวมันมีใบไม้เศษดินเศษหญ้าที่ที่เอามาไอ้นี่ด้วยนะครับ
อ๋อ ครับคือแรกๆนี่มันมันจะเป็นดินเป็นดินทรายเลยเนาะเป็นกรวดเป็นเป็นกรวดเป็นหินเลย
ดินหินเลยครับดินหินก้อนหินเคยหินหินกรวดเลยนะครับ
ครับ
ประมาณถ้าขุดลงไปคืบหนึ่งก็จะเจอนะหินกรวดเพราะตัวนี้เขาจะเอาไปทำน่าจะเป็นเป็นถนนเก่านะหรือเป็นทำบ้านนะครับ
อืม ครับ
ปลูกไม่ได้เลยนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าอ่าอาจารย์อาจารย์ตัวนี่ก็คือปรุงดินใหม่
ใช่ปลูกดินใหม่
ก็อ่ามีอะไรบ้างครับที่ที่ว่าปรุงใหม่เอามาใส่ในแปลงครับ
อันนี้เราต้องขุดยกร่องก่อนแรกๆมันจะเป็นอย่างนี้พื้นๆอย่างนี้แล้วก็ขุดยกร่องขึ้นมานะครับ
ครับ อ๋อทำเป็นล็อกล็อกล็อกอย่างนี้ใช่ไหม
ล็อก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 ก่อนแล้วก็เอาใส่ปุ๋ยใส่นี้ก่อนแรกๆมันยังไม่ได้ผลอะไรหรอกประมาณสักสักปีหนึ่งอ่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ปลูกให้เขาดินมันดำแต่ก่อนดินมันจะไม่ลักษณะนี้อ่ะมาดูดิน
ครับ
อันนี้ก็เนี่ย เนี่ยถ้าเราขุดขุดเรื่องลงไปนะครับ
ครับ
มันก็จะยังเจออันนี้อยู่
อ๋อด้านบนนี่ล้วนเลยเนาะ
ได้ด้านบนหน้า
ร่วนซุยเลยอ๋อนี่
เนี่ยเห็นไหมครับดินจะแดงเลยนี่
อ่า
ข้างล่างดินแดงเห็นไหม
แทบจะไม่เข้าเลยเนาะ
ไม่เข้ากับนี่เห็นไหม
อ๋อ เป็นหิน
นี่
อืม
หินแดงเลย อันนี้ดินใหม่ที่เราปรุงเห็นไหมครับแต่ก่อนมันไม่ได้ลึกขนาดนี้แต่ก่อนเอาจึ๊กลงนี้ก็อยู่ตรงนี้แล้ว
อ๋อ
แต่เราปรุงใหม่ปั๊บมันจะลึกประมาณสักประมาณเกือบคืบหนึ่งนะนะครับ
ครับ
ข้างบนก็สามารถปลูกได้แล้วอันนี้
โอ้ นี่เพื่อนๆดูตัวนี้ก็ผักชีหอม ใช่ไหมฮะ
สีหอมครับ
โอ้ ถ้าโตขึ้นมานี่ คือ คือได้ ได้กินหมดเลยเนาะ
ได้หมดเลยครับ
นี่ทุกพื้นที่ทุกตารางเมตร ทุกตารางเซนติเมตรนี่ได้หมดเลย
นี่ก็สาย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 ลาบก็นี่
นี่
บ่าวท๊อปก็มาเก็บอยู่เนี่ยสายลาบ
ลาบก้อยก็เนี่ย อันนี้ใบมะตูม
ต้นมะตูมครับ มะตูมนะ
ใบมะตูมโอ้
นะครับ
มีหมดจริงๆ
โบราณนานมาก็บอกว่า ให้ขันทีกินนะครับขันทีกินแล้วใครจะหมด
อืม <laughs>
<laughs> ถ้าใครชอบกินเนี่ยยามันเป็นยายาเย็นนะครับยาเย็นนะครับอันที่มาเฉยๆเดี๋ยวไปดูตรงนั้นเดี๋ยวพาไปดูฟักทอง
อ่า ครับ ครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้ อันนี้เป็นฟักทองกระโถนอ่าดูอย่างนี้นะครับอาจจะว่ามันไม่งามนะเดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเอามาดูลูก
โอ้โห
นี่ครับ
เพื่อนๆ โอ้โห
นี่ครับ นี่ประมาณสักสามโลห้านะครับสามโลห้า นะครับ
โตเต็ม เต็มที่
ยังครับยัง
เต็มเต็มที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ ประมาณสักห้าเกือบห้าโลเดี๋ยวมาดูลูกนี้เดี๋ยวมาดูนี่
เกือบห้ากิโลเลยเหรอฮะ
ห้าโล ลูกนี้ประมาณสักห้าห้าโลกว่า
โอ้ โอ้โห
ห้าโลกว่า นี่ใหญ่จริง นี่ครับ อันนี้ผสมได้ประมาณสักอันนี้ผสมก่อนเกือบได้เดือนแล้วล่ะ
โอ้ คือเหมือนเหมือนแตงโมเลยครับเพื่อนๆนะฮะ
นะครับ
ปกติเราก็จะเห็นจะเป็นแบนๆเนาะ
เป็นแบน
เป็นแตงโมเอ้ย
อันนี้รูปทรงมันเป็นกระโถนเขาบอกเลยว่าเป็นฟักทองกระโถน
อ๋อ ฟักทองกระโถน นี่ครับเพื่อนๆ บางทีเราดูแค่ใบด้านบนเนาะ อาจจะเห็นว่าเราดูว่ามันไม่ได้งามไม่ได้อะไร แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ อาจารย์ตั๋วครูตั๋วของเราแก ใช้อินทรีย์นะครับ แล้วก็ อ่า เอาเท่าที่ได้เนาะ เพราะว่ามันละแกก็ ก็คือทำงานประจำไปด้วยดู อันนี้ปลูกเป็นยามว่างเฉยๆนะครับ
อันนี้ผมเพิ่งผสมสามวันที่แล้วเออไม่ใช่ห้าวันที่แล้วนี่
โอ้อ๋อต้องอันนี้ฟักทองมันต้องผสมเหรอครับ
อันนี้ นะครับ ครับผสมผสมเองต้องเขี่ยฟักเขี่ยเม็ดอ่ะนี่
ถ้าไม่ผสมติดไหมฮะ
มันติดครับแต่ว่าโอกาสที่จะพลาดมันสูง
อ๋อ
นะครับเนี่ยรอยผสม
นี่ โอ้
อันนี้เนี่ยดอกตัวเมียออกมาก็ผสมอันนี้ผมน่าจะไม่ได้ผสมเพราะว่าหนึ่งหนึ่งเคล็ดลับนะครับหนึ่งต้นของฟักทองมันจะมีได้แค่สามลูกนะครับผมถ้าเกินเนี้ยมันมีได้แต่ว่ามันจะเล็กนะครับ
ครับ อ๋อเอาง่ายๆก็คือน้ำเลี้ยงไม่ถึง
เรานับดูนี่หนึ่งเครือ ใช่
เนาะ
มีส่วน
อ๋อเต็มเต็มที่ก็อยากให้สวยสมบูรณ์เลยคือ
นะครับ ต้อง สามลูก
อ่า หนึ่งต้นก็คือสามลูก
มันจะมีสามแขนงหนึ่งต้นมันจะมีแขนงใหญ่ขึ้นไป
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีแขนงย่อยอีกประมาณสาม
แล้วรสชาติเป็นยังไงครับ เหมือนฟักทองทั่วไปหรือว่า
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนขอบอกเลยว่าเนื้อมันจะเหนียวแน่นนะครับสังเกตเวลาเราเราทำเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู
ครับ
นะครับเดี๋ยวฝากบ่าวท๊อปมาตอนมาเก็บก็จะรีวิวให้ดูก็ได้
ครับ
มันจะไม่เหมือนที่เราไปซื้อถ้าเราไปซื้อมันเป็นฟักทองที่มันลูกใหญ่ๆใช่ไหมใหญ่มาก
อ่าอ่าอ่าที่เป็นแบนใช่ไหม
เจ็ดแปดเก้าโลใช่ครับอันนั้นมันจะจะได้ความเนื้อมันสวยเฉยๆแต่เนื้อมันจริงๆไม่ได้ฟักทองจริงๆมันต้องเนื้อแน่นเนื้อแน่นๆนะครับเนื้อ
ครับ อืม อู้ เพื่อนดู
เนี่ยครับกินได้ทั้งเปลือกนะฟักทองนี้นะครับเปลือกไม่ได้แข็งนะครับฟักทอง
อ๋อ
ครับ
ตัวนี้อาจารย์อาจารย์เอาไว้ทำพันธุ์หรือว่า
อันนี้ว่าจะแบ่งไว้ทำพันธุ์สักลูกหนึ่งนะครับแล้วก็พวกนั้นก็จะเหลือก็จะแจกไป
กินกินด้วย อ๋อ ครับตัวนี้เนี่ยของอาจารย์ตัวแกก็มีช่อง YouTube นะครับแกก็
กดติดตามได้
ทำสายสายต้นไม้อยู่แล้วก็สายผักสวนครัวเนาะฟักทองนี่ไม่ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับอยู่ข้างรั้วโรงเรียนนี่เต็มไปหมดนะครับ
มีมีข้างในด้วย วันหลังวันหลังเดี๋ยวจะพาไปดูเซอร์ไพรส์เยอะมากเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเอาเมล็ดพันธุ์มาแจกด้วย
เดี๋ยวมา ครับ
นะครับ
อ่าถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดตามบ่าวท๊อปในในช่องของบ่าวท๊อปนะครับอยากได้เม็ดพันธุ์หรือว่าอยากไปดูวิธีการทำหรือว่า อ่าอยากอยากมีฟักทองสายพันธุ์ต่างๆของอาจารย์ตัวมีมีปลูกไว้กี่สายพันธุ์ครับ
ครับผม ประมาณสามสิบกว่าสายพันธุ์
สามสิบกว่าสายพันธุ์
สามสิบ ถ้านับนะสามสิบ
อ่า
ที่จริงมันมีประมาณสักห้าสิบกว่าเนี่ยแต่ว่ามันปลูกไม่หมดเพราะว่าพื้นที่เราแคบ
ครับ ครับ
มันมันปลูกไม่ได้
อืม
มันเพราะว่าเกี่ยวกับการดูแลด้วยถ้าเราปลูกไม่ดูแลมันก็อ่ามันก็ต้องผสมเองอ่ะท่านผู้ชมคิดว่าใช่
อ่าถ้าเพื่อนๆไปติดตามไปดูอ่าไปทักทายสามารถแบ่งได้เนาะมีแบ่งไหม
แบ่งได้แบ่งได้ไม่ได้ไม่ห่วงครับแบ่งได้ครับ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆอ่าช่อง
อ่า
YouTube ช่องอะไรนะฮะอาจารย์
ช่องครัวคุณตัวครับหลายหลายช่องนะครับ
ครัวคุณตั๋ว
ใช่
อ่าเดี๋ยวบ่าวท๊อปขึ้นหน้าจอให้นะครัวคุณตั๋วนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่าเราเราไปติดตามคนที่เขาปลูกจริงทำจริงนะครับมันก็จะมีความรู้นะครับบางคนอยากเอาไป
ใช่
เอาไปปลูกขยายพันธุ์หรือว่าเอาไป สร้าง รายได้ในอนาคตก็สามารถทำได้เนาะครูตั๋วเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกฟักทองพวกนี้ก็เราไม่เคยเห็นในท้องตลาดเนาะผม
ใช่ ท้องตลาดมันขายสิบหกบาทนะครับแต่ว่าอันนี้ถ้าขายในอินเทอร์เน็ตเขาขายโลละหกสิบนะครับ
โลละหกสิบ
ไม่รวมส่งไม่รวมส่ง
อืมยังยังยังที่บอกมันอาจจะเป็นต้นน้ำอยู่
ถูกต้อง ใช่
ใช่ไหมอาจจะเป็นต้นน้ำอาจจะยังไม่แพร่หลาย
ใช่
ครับแล้วก็
คาเฟ่หลายมันก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าปลูกส่วนหนึ่งมันมันไม่ดกเหมือนฟักทองที่เขาทำพันธุกรรมมาอันนี้เป็นฟักทองพื้นบ้าน
อืม ครับ
มันนานเขาอาจจะปลูกแค่สี่ห้าวันผสมดอกแล้วก็เป็นลูกแต่วันนี้เกินหกสิบวัน
อืม ครับ อ๋อ
ผสมแล้วต้องเกินสองเดือน
ครับ
เนื้อมันถึงจะได้เต็มที่ได้ถึงอร่อย
ก็เอาง่ายๆก็คือปลูกไว้กินเองเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไว้รับประทานเองนะครับนี่เพื่อนๆคนไหน
ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
อยากได้สายพันธุ์นะครับก็ลองติดตามไปนะครับครัวคุณตั๋วนะครับฟักทองมีรูป หลากหลายสายพันธุ์นะครับหลากหลาย
ใช่
คือ แต่ละสายพันธุ์ลูกก็ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวไปติดตาม
สีก็ละเดี๋ยวติดตามอีกทีหนึ่ง
อ่านะครับผม
นะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
โอเคครับวันนี้ก็บ่าวท๊อปก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็แวะมาหาครูตั๋วนะครับอาจารย์ตั๋วนะครับบ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นถึงแนวคิดนะครับว่า บางบางทีเรามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆเนาะบางทีเรา
สามารถทำได้
เรามาจากอีสานบ้านนอกอะไรเงี้ยเราผูกพันกับวิถีปลูกผักนะครับไว้กินเองอะไรเงี้ยบางบางทีเราปลูกไว้เพลิดเพลินนะครับก็ดีนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะครับอย่างที่ ครูตั๋วแกทำนะครับแล้วก็สามารถประดับบ้านได้ด้วยนะครับดูแล้วก็สวยงามเพลิดเพลินตาแล้วก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงก็สามารถ มาขอแบ่งขอ
เอาไปแจกเอาไปแจก
อ่าแจกแจงกันได้นะครับ
ใช่
ก็ ถือว่าได้แบ่งปันเนาะ โอเคครับ
ใช่ครับ
วันนี้ก็มีสาระดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ อ่าวันนี้บ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับกับครัวคุณตั๋วนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปเนาะเดี๋ยวมารีวิวสวนผักอีกเหมือนเดิม วิธีการปลูกวิธีการทำนะครับ
ครับผม
หรือเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปติดตามที่ครัวคุณตั๋วได้นะครับอ่าวันนี้นะครับบ่าวท๊อปเกษตร
ยินดีครับ
DIY ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ